สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านหนีโควิดกระทรวงศึกษาธิการเลื่อนเปิดเทอมเป็นวันที่1มิถุนายนตรีนุชเทียนทองรมว.ศึกษาธิการเผยกระทรวงศึกษาธิการเลื่อนเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1/2564 ออกไปเป็นวันที่1มิถุนายนจากสถานการณ์โควิด-19 วันที่ 27 มิถุนายน 2564 นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้ประชุมหารือเรื่องการเปิดภาคเรียนและจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยที่ประชุมมีมติว่าจะเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จากวันที่ 17 พฤษภาคม เป็นวันที่ 1 มิถุนายน เนื่องจากสถานการณ์โดยรวมการแพร่ระบาดโควิด-19 อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น และจะกระทบต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่วนใหญ่ของสถานศึกษา ประกอบกับผู้ปกครองเองได้แสดงความห่วงใยต่อบุตรหลานในช่วงเวลานี้สธ.ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อไม่ให้การเลื่อนวันเปิดเรียนกระทบต่อโอกาสในการเรียนรู้และสิทธิของผู้เรียน ทั้งนี้ช่วงเวลาจากวันที่ 17 ถึง 30 พฤษภาคม ให้สถานศึกษาและครูและบุคลากรเตรียมความพร้อมในด้านอาคารสถานที่การจัดการเรียนการสอนเพื่อรับรองการเปิดภาคเรียนพร้อมทำความเข้าใจกับผู้ปกครองในการเลื่อนวันเปิดภาคเรียนสำหรับครูอาจไปเยี่ยมนักเรียนนักศึกษาที่บ้านจัดกิจกรรมเสริมให้ผู้เรียนซึ่งอาจใช้ระบบออนไลน์หรือระบบอื่นๆที่เหมาะสมโดยพิจารณาตามบริบทและประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ